200 ปีที่แล้ว ทำไมเราถึงแทบไม่เจอคนอ้วนเลย
เอาจริงไม่ต้องย้อนกลับไปถึง200 ปีก็ได้ ผมมีเกมให้เล่นนะ ผมให้เวลา 5 วินาทีในการหาคนอ้วนในรูปนี้ให้เจอ 1 2 3 4
นะคะ ว้าว ไม่มีไม่มีไม่มี มีอบอวบอะค่ะพี่ทิมนิดหน่อย
5นะฮะเอามองคนรอบตัวเนี่ย ผมให้เวลา 5 วินาทีหาคนอ้วนให้เจอ
เอ๊ะ ไม่กล้ามองไปทางอื่นเลยค่ะ
จะเห็นว่าสมัยร.5 นี่เกือบ100 กว่าปีแล้วนะ แต่ว่าคนที่มีปัญหาเรื่องโภชนาการเกิน หรือเรื่องระบบเผาผลาญหายากมากๆ
ค่ะ อืม จริงค่ะ จริงจริง
เชื่อไหมถ้าเราสามารถตอบคำถามได้ว่าการใช้ชีวิตของคนสมัยนั้นกับคนสมัยนี้ต่างกันยังไง เขากินต่างจากเรายังไง มันเป็นกุญแจที่จะทำให้เราย้อนสุขภาพไปเหมือนกับคนสมัยก่อนได้
อืม
ใช่ไหมแล้ววันนี้เราจะมาคุยกันนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยมนุษย์เรานะควรที่จะทานอาหารแบบไหน ควรที่จะใช้ชีวิตยังไงในการที่จะให้มีอายุขัยที่ดี แล้วก็มีคุณภาพชีวิตที่ดี แล้วก็ไม่ป่วยนะด้วยโรคเรื้อรังเบาหวานความดันไขมัน
ค่ะ ไม่ได้อยากแค่อายุยืนเท่านั้น ใส่ท่อช่วยหายใจ ใส่สายยางให้อาหารก็อายุยืนได้ แต่อยากอายุยืนแบบไม่เป็นป่วยเป็นโรคเรื้อรังเนาะซึ่งสมัยก่อนคนก็ไม่ได้เป็นโรคเบาหวานความดันไขมันสูงกันเยอะมากถึงขนาดนี้
คือถ้าเราไปดูกราฟในเรื่องของอุบัติการณ์ของคนที่ป่วยด้วยโรคพวกนี้คนเป็นเพิ่มขึ้นในทุกๆปีเลยใช่ไหม
ค่ะ อืม ไม่มีลดลงเลยเนาะ
เดินไปในโรงพยาบาลเนี่ยเราจะสังเกตว่าคิวยาวขึ้นเรื่อยๆรอหมอนานมากขึ้นเรื่อยๆ
จริงค่ะ
นะครับเพราะว่าคนไข้ที่ป่วยด้วยโรคพวกนี้เพิ่มขึ้นในแต่ละปีนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะลองคุยกันดูว่าเฮ้ยอะไรที่มันน่าจะเป็นสาเหตุนะครับเดี๋ยววันนี้เราย้อนกลับไปไกลเลยนะไม่ได้ย้อนแค่200ปีนะครับเดี๋ยวเราลองย้อนกลับไปสักเป็นล้านล้านปีเลยนะครับว่าบรรพบุรุษของเราเนี่ยเขาใช้ชีวิตกันยังไง
อืม ค่ะ พี่ทิมคะเราจะคุยไปถึงเมื่อล้านปีที่แล้วเลยเหรอคะก่อนมนุษยชาติเกิด
ใช่ครับ ถูกต้องครับ ถ้าเราเห็นคำถามเกี่ยวกับสุขภาพแล้วกัน เราควรจะกินอาหารแบบไหน กินมังสวิรัติดีไหม ทานเนื้อสัตว์ดีหรือเปล่า คีโตดีปะหรือว่าวีแกนดีไหมอะไรเงี้ยนะครับเนาะซึ่งถ้าเราเข้าใจวิวัฒนาการตรงนี้เราก็จะพอได้ไอเดียในเรื่องของการเลือกอาหาร
ค่ะ
ที่ต้องย้อนกลับไปล้านกว่าปี
อืม
เพราะว่าบรรพบุรุษของมนุษย์ของเราเนี่ยที่ DNA ใกล้เคียงกับเราเนี่ยอยู่บนโลกนี้มา 5 ล้านกว่าปีแล้ว
อื
นะครับเนาะย้อนเวลากลับไปนู้น5ล้านกว่าปีก่อน
ม
เราค้นพบโครงกระดูกนะครับของบรรพบุรุษของเรา นะครับที่นนทบุรีนะที่พิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ที่เขาปั้นขึ้นมาในชื่อของป้าลูซี่นะน่าจะเคยได้ยินกันป้าลูซี่เนี่ยนะครับเขามีชื่อสปีชีส์ว่าออสทรอปิคัสก็คือเรียกผมเขาเรียกง่ายว่าป้าลูซี่นี่แหละป้าลูซี่เป็นบรรพบุรุษของเราเนี่ยนะครับยุคแรกๆเลยที่มีความใกล้เคียงกับโฮโมเซเปียนมีนักวิทยาศาสตร์ที่เขาไปพยายามค้นหาว่ากลุ่มคนนะครับกลุ่มมนุษย์ที่อยู่ในตระกูลเดียวกับป้าลูซี่เนี่ยเขากินอะไรกันเป็นอาหารถ้าเราเคยไปพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์เราก็จะเห็นป้าลูซี่เป็นเหมือนกับลิงถูกไหมมีขนนะครับค่อนไปทางลิงมากกว่าคนด้วยซ้ำ
ค่ะ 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 อื มจริงค่ะ
เขามีการเก็บนะในส่วนของตัวฟัน ยีนรหัสพันธุกรรมนะครับมาวิเคราะห์โครงสร้างของระบบทางเดินอาหารลำไส้นะโครงสร้างของชายโครงนะครับเราก็จะพบว่าแก๊งป้าลูซี่เนี่ยเป็นแก๊งที่เขาเรียกว่าทานอาหารจากพืชเป็นหลักเลยเป็น plant based นะเหมือนลิงนะครับเขารู้เพราะว่า1เขาดูฟันก่อนนะครับฟันนี่คือมีส่วนที่สึกหรอเยอะมากมันแสดงว่าป้าลูซี่เนี่ยเขาต้องเคี้ยวอะไรที่มันย่อยยากๆอย่างเช่นใยอาหารมีพวกแบบว่าคาร์บอนคือเป็นธาตุอย่างหนึ่งนะครับซึ่งเอาธาตุตรงนี้ไปตรวจว่ามันมาจากไหนก็คือมาจากพืช
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วทรงป้าลูซี่เนี่ยก็จะเป็นทรงที่พุงโลโลหน่อยชายโครงบานออกเอาไว้รองรับลำไส้ที่มีขนาดใหญ่แล้วก็ยาว
อืม
ซึ่งแน่นอนว่ามันต้องเอามาใช้ไว้รองรับการย่อยอาหารที่ย่อยยากๆนั่นก็คือ
อืมลำไส้ก็เลยต้องยาวพิเศษอย่างนี้เนาะค่ะ
ใช่ใช่ใช่ถูกต้องครับถ้านึกไม่ออกลองไปสวนสัตว์ก็ได้ครับลองดูพวกลิงอูรังอูตังหรือว่าลิงกอริลลาลิงพวกนี้จะไม่มีซิกแพคทั้งที่กล้ามเนื้อเขาเยอะมากเพราะว่าเขาจะต้องมีพุงที่เอาไว้ใส่ลำไส้ให้ยาวมากๆนะเพื่อที่จะเอาไว้ย่อยผลไม้ย่อยพวกแบบผักพวกหญ้าแล้วเขาก็ต้องกินทั้งวันจะเห็นว่าช่วงประมาณสัก2ล้านถึงประมาณ4ล้านปีก่อนเนี่ยนะครับเป็นช่วงที่มนุษย์เราได้พัฒนาระบบการย่อยอาหารเพื่อที่จะรองรับพืชเป็นหลักเลยจนกระทั่งเราค้นพบหลักฐานที่แถบแอฟริกานะครับเราพบว่ามนุษย์เนี่ยนะครับเริ่มที่จะรู้จักการนำก้อนหินนะมากระเทาะให้เป็นเหมือนกับอาวุธซึ่งเขาเอาอาวุธไปทำอะไรรู้ไหมก็เอาอาวุธตรงนี้ไปล่าสัตว์
ค่ะ ค่ะ อืม อ่า
นะครับนะ2ล้านปีถัดมาหลังจากที่ยุคป้าลูซี่เนี่ยเป็นยุคที่เราจะเรียกสปีชีส์ตรงนี้นะครับว่า Homo erectus จริงๆมันมี Homo หลายอย่างเราเป็น Homo sapien เนาะ erectus เป็นสปีชีส์หนึ่งที่ success มากๆมีความสำเร็จมากๆในการที่จะเขาเรียกดำรงเผ่าพันธุ์ของเขาอะเป็นเผ่าพันธุ์ที่ล่าสัตว์เป็นอาหารแล้วก็มีอายุของสปีชีส์ยาวถึง2ล้านปี
อื
2ล้านปีนะป้าลูซี่2ล้านปีนะวาดภาพในหัวนะป้าลูซี่2ล้านปี
ม
Homo erectus อีก2ล้านปีนะครับน้องเฟิร์นรู้ไหมว่าเซเปียนเราอยู่มากี่ปีละ
อืมน่าจะสักแสนปีได้ไหมคะ
ประมาณ 200,000 ปีนะครับ 200,000 300,000 ปีซึ่ง
ค่ะ
200,000 300,000 ปีถ้าเทียบกับ4ล้านปีที่ผ่านมามันคือจุดเล็กๆเท่านั้น
ค่ะ
ของวิวัฒนาการทีนี้ย้อนกลับไปที่ Homo erectus มันเป็นช่วงที่เราประดิษฐ์อาวุธเป็นช่วงที่เราค้นพบหลักฐานในการใช้ไฟในการประกอบอาหาร
อืม
นะครับแล้วเราพบว่าความเปลี่ยนแปลงทางโครงสร้างของ Homo erectus เนี่ยป้าลูซี่เนี่ยมันสมองก็จะเล็กๆกะโหลกก็จะเล็ก volume หรือว่าปริมาตรของสมองก็จะน้อยนะครับแต่ลำไส้จะเยอะมากส่วน
ค่ะ
Homo erectus เนี่ยหรือว่าบรรพบุรุษของเราเนี่ยสมองใหญ่ขึ้นลำไส้ของเราสั้นลงเรายังมี evidence นะหรือว่าหลักฐานที่บอกว่าลำไส้ของเราเนี่ยเคยเกิดการ shortening หรือว่าสั้นลงนั่นก็คือไส้ติ่ง
ค่ะ
ซึ่งไส้ติ่งเนี่ย
อืม
มันเป็นส่วนที่อยู่ติดกับลำไส้ใหญ่แล้วก็มันมีพวกจุลินทรีย์ต่างๆที่เคยเอาไว้ใช้สำหรับในเรื่องของการจัดการกับพวกใยอาหารนะครับเรามีลำไส้เล็กขึ้นมานะครับมีระบบเอนไซม์มีระบบน้ำกรดช่วยย่อยโปรตีนที่มาจากเนื้อสัตว์ที่มนุษย์จะหาได้จริงๆแล้วมนุษย์เราเคยผ่านการเรียนรู้การเปลี่ยนยีนวิวัฒนาการมาทั้งทานพืชแล้วก็ทานเนื้อสัตว์โดยที่ไม่เกิดปัญหาเรื่องโรคเรื้อรังใน บรรพบุรุษของเรานะครับหรือว่าในกลุ่มชนเผ่าของมนุษย์ที่มีไลฟ์สไตล์ใกล้เคียงกับบรรพบุรุษของเราเนี่ยมากที่สุดตอนนี้เรายังคงหลงเหลืออยู่แม้ว่าจะเหลือไม่เยอะมากแต่ก็ยังมีนั่นก็คือเป็นชนเผ่าที่เรียกว่าฮัตซา
ค่ะ
ฮัตซาเคยได้ยินชื่อชนเผ่านี้ไหมให้ทายแล้ว
อืม <chuckles> บอกตามตรงว่า
ไม่เคยได้ยินไม่แปลกไม่แปลกครับไม่แปลกนะ
ไม่ได้ดูเนาะอ๋อชนเผ่าฮาซ่าเป็นใครเหรอคะ
ชนเผ่าฮัตซาเป็นชนเผ่าเล็กๆจริงไม่เล็กหรอกก็คือค่อนข้างที่จะใหญ่แหละแต่ว่าเขาอยู่ในประเทศอยู่แถบแอฟริกาแถวนั้นเขาจะเรียกว่าแทนซาเนียนะครับในแทนซาเนียืเนี่ยมีชนเผ่าฮัตซาอยู่ฮัตซาเป็นชนเผ่าที่เรียกว่ายังเป็นผู้ล่าอยู่ยังใช้ชีวิตเหมือนคนที่เป็นมนุษย์ถ้ำหรือโฮโมเอเรกตัสที่เล่าให้ฟังไปเมื่อสักครู่นี้อยู่คือมีการล่าสัตว์เป็นอาหารนะครับแล้วก็คือใช้ชีวิตตามธรรมชาติน้องเฟิร์นรู้ไหมว่าชนเผ่าฮัตซาเนี่ยได้รับความสนใจจากนักวิทยาศาสตร์นะครับทั่วทั้งโลกเลยนะครับรู้ไหมว่าเพราะอะไร
ค่ะ อ ม ค่ะ อา อืม
ให้เดา
อืมคิดว่าเขาคงจะมีเหมือนการทานอาหารอะไรที่ไม่เหมือนกับพวกเราเนาะแล้วมันน่าจะเป็นผลในเรื่องของสุขภาพด้วยหรือเปล่า
คือไลฟ์สไตล์ก็ใช่ครับแต่ว่าที่เป็นประเด็นสำคัญเลยคือชนเผ่าเนี่ยคนที่เป็นโรคหัวใจเนี่ยแทบจะเป็นศูนย์
อื
คนที่เป็นโรคเบาหวานแทบจะเป็นศูนย์คนที่เป็นโรคความดันแทบจะเป็นศูนย์
ม ค่ะ
นี่แหละเป็นสิ่งที่นักวิทยาศาสตร์สมัยใหม่นะครับสนใจมนุษย์โบราณเรามองว่าโรคพวกนี้มันเป็น
ค่ะ
lifestyle related เนาะคือแบบเกี่ยวข้องกับการใช้ชีวิตอาหารการกินของเราถามว่าคนชนเผ่าฮาซ่าเนี่ยนับแคลอรี่เป็นไหมไม่เป็นเข้ายิมไหม ก็ไม่มีออกกำลังกายวิ่งจ็อกกิ้งทุกวันไหมก็ไม่มี
อืมไม่มีเลยใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับผมเล่าสั้นๆแล้วกันว่าการใช้ชีวิตของชนเผ่าเนี่ยเขาใช้ชีวิตกันยังไงนะครับชนเผ่าเนี่ยก็จะเป็นชนเผ่าที่ก็มีทั้งผู้ชายผู้หญิงคนแก่เด็กนะครับโดยทั่วไปแล้วผู้ชายก็จะมีหน้าที่ในเรื่องของการออกไปหาอาหารออกไปล่าสัตว์การออกไปล่าสัตว์ของเขาเนี่ยไม่ได้ success ทุกวันถูกไหมวันไหนหาได้ก็ถือว่าโชคดีก็จะมีการเฉลิมฉลองวันนี้เราล่าสัตว์มาได้นะครับหรือว่าได้สัตว์ที่สัตว์อื่นล่าไว้แล้วเนี่ยเอากลับมาที่เผ่าแล้วก็ประกอบอาหารกันในขณะที่ผู้หญิงแม่บ้านก็จะมีหน้าที่ในเรื่องของการดูแลเด็กผู้สูงอายุแล้วก็หาอาหารที่แบบง่ายๆอย่างเช่นผักที่เป็นหัวใต้ดินพวกเมล็ดพืชผักใบต่างๆผู้ชายอาจจะมีปีนต้นไม้ไปเก็บผึ้งว่างรังผึ้งนะครับเอาน้ำผึ้งมาในชนเผ่านี้รูปแบบของอาหารที่ทานเนี่ยเขาทานทั้งพืชเนาะทานทั้งเนื้อสัตว์ที่มาของอาหารเหล่านี้เป็นอาหารธรรมชาติ
อืม
100% ครับ
ไม่แบบแต่งสีแต่งกลิ่นหรือว่ามีการปรุงแต่ง process อะไรเลยเนาะมัน natural มากค่ะ
ใช่ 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 ใช่ครับชนเผ่านี้ไม่มีนาฬิกาเขาไม่มีมื้อเช้าสำคัญที่สุดเขารู้แค่ว่าวันนี้มีให้กินนะครับก็ถือว่าดีแล้วไม่ต้องมากังวลในเรื่องของความเครียดทางการเงินนะครับความเครียดที่อยู่ในหน้าจอโทรศัพท์เขาไม่มีอะไรตรงนี้เป็นหลักฐานสำคัญที่บอกว่าจริงๆแล้วมนุษย์เราควรจะทานอะไร
อืม
ย้อนกลับไปสักประมาณสัก 30,000 ถึง 40,000 ปีก่อนเนี่ยนะครับเราเริ่มที่จะมีเกษตรกรรมเกิดขึ้นคือเป็นสังคมมากขึ้นมีการใช้ชีวิตที่เริ่มเปลี่ยนไปจากยุคล่าสัตว์แล้วมันเป็นเริ่มเป็นจุดเริ่มต้นของความเปลี่ยนแปลงเล็กๆอย่างที่บอกไปว่าโรคพวกนี้มันโตขึ้นเร็วมากคนเป็นเยอะขึ้นมากๆเร็วมากๆในช่วง200กว่าปีก่อนเนี่ยมันมีความเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้น
ค่ะ ก็คือเมื่อ 200 ปีที่แล้วนะคะ น่าจะเป็นเรื่องของการปฏิวัตินะคะอุตสาหกรรม ซึ่งมันทำให้มนุษย์เนี่ยไม่ต้องมีช่วงของการ fasting หรือว่าหิวโหยอีกต่อไปเนาะอย่างเดิมที่เป็นยุคเกษตรหรือยุคล่าสัตว์ก็ตาม มันก็เป็นผลผลิตธรรมชาติ ใช่ไหมคะบางช่วงเราก็มีเยอะบางช่วงเราก็มีน้อยแต่พอมันเข้าสู่ยุคที่เรามีปฏิวัติอุตสาหกรรมเนี่ยเราสามารถที่จะผลิตอาหารได้เพียงพอเยอะขึ้นนะแล้วเฟิร์นก็คิดว่าที่สำคัญเรามีการ
ครับ
process ที่เยอะขึ้นสามารถเก็บแช่แข็งอะไรต่างๆได้แต่การปฏิวัติอุตสาหกรรมที่น่าสนใจที่สุดเนี่ยก็คือการปฏิวัติเรื่องของน้ำตาลนะคะเมื่อ200ปีที่แล้วซึ่งมันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนและทำให้เกิดโรคเรื้อรังเนี่ยตามมาหลังจากการปฏิวัติน้ำตาล
ถูกต้องเลยครับน้องเฟิร์นคือการปฏิวัติอุตสาหกรรมน้ำตาลเนี่ยมันเป็นเหมือนกับจุดเปลี่ยน
ค่ะ
ของสุขภาพของคนเลยนะสมัยก่อนนะน้ำตาลราคาแพงมากต้องได้มาจากแรงงานทาสเท่านั้นนะครับในยุคสมัยล่าอาณานิคมของอังกฤษสมัยก่อนนะคนอังกฤษคนไหนฟันผุคนนั้นโง่เฮงรวย
ค่ะ <chuckles> กินน้ำตาลจนฟันผุ
เฮ้ยพูดจริงๆ พูดจริงๆคือคนสมัยอังกฤษอะตอนนั้นถ้าแบบใครฟันผุฟันดำหน่อยเนี่ย
<chuckles> ค่ะ
คนนั้นเนี่ยรวยแน่ๆนะครับเพราะว่ามีอันจะกินน้ำตาลน้ำตาลมีค่ามากกว่าทองคำจนกระทั่งเราพยายามแก้ปัญหาราคาสินค้าประเทศมหาอำนาจอย่างอเมริกาพอเริ่มมีการค้นพบสิ่งที่เรียกว่าฟรุกโตสเคยได้ยินไหมน้ำตาลฟรักโตสเนี่ยนะครับนะหรือว่าน้ำเชื่อมข้าวโพดต้นทุนถูกมากนะครับต้นทุนืในการผลิตถูกมากอุตสาหกรรมได้เริ่มเอาน้ำตาลประเภทนี้เข้ามาใช้มากขึ้นรวมถึงการแปรรูปอาหารอื่นๆด้วยไม่ว่าจะเป็นการทำให้หน้าตาของอาหารที่เราเห็นในธรรมชาติมันเปลี่ยนไปนะครับเนาะอย่างเช่นซีเรียลอย่างเงี้ยเรานึกออกไหมว่าต้นทางของมันเป็นยังไง
อ ม อืม อืม
ถูกไหมนะครับไอศครีมที่เรากินเนี่ยนึกออกไหมว่ามันเคยเป็นไข่มาก่อน
อืม
เรานึกไม่ออกอันนี้คือความเปลี่ยนแปลงทางอุตสาหกรรมที่ทำให้หน้าตาของอาหารนะมันเปลี่ยนไป
ใช่ค่ะ อืมดูแบบน่ากินขึ้นด้วยอร่อยขึ้นด้วยเนาะ
ใช่อุตสาหกรรมตรงนี้ทำให้คนเขาเรียกว่าทานได้ง่ายมากขึ้นเข้าถึงอาหารได้ง่ายมากขึ้นอาจจะใช้คำว่า fasting ได้น้อยลงหรือว่าเขาเรียกว่าพักลำไส้ในช่วงเวลาที่น้อยลงแล้วก็ทำให้มีปัญหาสุขภาพก็จะเห็นว่ายุค
ค่ะ
civilization ทุกวันนี้เป็นยังไงครับเห็นไหมเราจะสั่งอาหาร
อืม ง่ายแค่ปลายนิ้วกดเท่านั้นเองก็อยากจะกินอะไร
ถูกต้อง
ดึกแค่ไหนนะคะเป็นยุคที่ต้องบอกว่าอาหารคือ24ชั่วโมงจริงๆนะคะโดยเฉพาะในเมืองไทยคือร้านอาหารก็ปิดดึก
ใช่ นะครับ ไหนจะร้านสะดวกซื้อที่ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ของข้างในเป็นอาหารแปรรูป
อืมอาหารแปรรูปอาหารแช่แข็ง
นะครับการเข้าถึงของอาหารทางอุตสาหกรรมเหล่านี้มันเข้าถึงได้ง่ายมากๆเมื่อเทียบกับสมัยรูปรัตนโกสินทร์เมื่อกี้ถูกไหมครับนะสมัยนั้นก็คงไม่มีตู้เย็นถูกไหมก็คงไม่ได้แบบว่าสามารถเข้าถึงอาหารหลัง3
ค่ะ อืม ใช่
ทุ่ม 4 ทุ่มได้ง่ายขนาดนั้นนะ
ใช่ค่ะยุคบรรพบุรุษของเราเนาะมีสงครามโลกสงครามโลกครั้งที่1สงครามโลกครั้งที่2
เนาะ ครับ ใช่
ยังมีความว่าบางวันได้กินบางวันไม่ได้กินอดบ้างหิวบ้างเรานี่มันกินตลอด24ชั่วโมงจริงๆอร่อยด้วยชาบูบุฟเฟ่ต์ปิ้งย่างทุกอย่างมีครบ
ใช่ ใช่ เป็นตัวอย่างที่สำคัญที่สุดคือเคมีในอาหารมันเปลี่ยนไปเนาะ
อันนี้น่าสนใจค่ะ
คนสมัยก่อนน่ะชนเผ่าหรือว่าสมัยร.5 อย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
คิดว่าเขาจะมีโมโนโซเดียมกลูตาเมตไหมผงชูรสแต่งรสแต่งสีแต่งกลิ่นคงรูปอะไรพวกเนี้ยเขาไม่มีนะ
อืม อืมคือสารเคมีอย่างหนึ่งเนาะที่เราไม่ทันได้รู้สึกแค่ความอร่อยเท่านั้น
แต่ถามว่าเขาลงทุน R&D เป็น10 10 ล้านเพื่อที่จะคิดค้นสารเหล่านี้เพื่ออะไร
ทำให้คนติดนะคะมันว่ามันกินแล้วรู้สึกมันอยากกินอีกกินอีกกินอีกก็เพื่อกำไรนั่นเอง
ถูกต้อง ใช่ แบบที่เราไม่ได้ต้องการจริงๆด้วยเราไม่ได้ขาดสารอาหารจริงๆเราไม่ได้ขาดพลังงานจริงๆแต่ทำให้เราอยากกินอีกอยากกินฝังลงลึกไประดับจิตใต้สำนึกเลยใช่ไหมน้องเฟิร์นเวลาเครียดน้องเฟิร์นทำยังไง
อืม อื ม กินค่ะถ้าเครียดก็จะกิน
นะฮะ มันทำให้แบบเราแบบมีความคิดแบบนี้เลยนะครับ อันนี้คือเคมีในอาหารที่เปลี่ยนไปด้วยจากการปฏิวัติอุตสาหกรรม
อืม ใช่เฟิร์นว่าสิ่งนี้มันน่ากลัวมากเลยค่ะพี่หมอทิมเพราะว่าปกติแล้วอะโดยธรรมชาติร่างกายเราจะกินต่อเมื่อเราขาดพลังงานก็คือเหมือนตัวกรดอะมิโนไขมันต่างๆน้ำตาลลดลงเนาะเหมือนเรารู้สึกว่าเราขาดสารอาหารขาดพลังงานเราถึงจะกินกินเพื่อให้มันได้สารอาหารเพื่อเอาไปเลี้ยงร่างกายแต่การกินของคนในปัจจุบันเนี่ยกินเพื่อสนอง
ใช่
need มากกว่า
อืม
need เช่น need เรื่องความอร่อย
อืม
เนาะหรือว่ากินเพื่อคลายเครียดต่างๆมันกินไปเกินปริมาณที่ร่างกายต้องการจริง
อืม ในร่างกายของเราอ่ะในสมองของเรามันจะมีเซ็นเซอร์ตัวหนึ่งที่สามารถวัดระดับสารอาหารในร่างกายของเราได้ถ้าสมมุติว่าสารอาหารไม่พอเขาก็จะส่งสัญญาณบอกว่าได้เวลากินแล้วนะไอเซ็นเซอร์ตัวเนี้ยเขาจะทำงานตอบสนองตามฮอร์โมนนะฮอร์โมนในลำไส้เรามีหลายตัวมากแต่เคมีในอาหารที่เปลี่ยนไปทำให้ฮอร์โมนในระบบทางเดินอาหารของเราเปลี่ยนไปด้วยการตอบสนองของเซ็นเซอร์ตัวนี้ก็จะเปลี่ยนไปด้วยเช่นกันพอไอเซ็นเซอร์ตัวนี้มันเพี้ยนเราทานอ่ะจริงๆมันพอที่ละเขาเรียกว่าเพียงพอที่ร่างกายต้องการแล้วแต่ว่าสมองมันยังเอ๋ออยู่อะยังบอกให้เราอยากกินอยู่ยังอยากให้เราหิวอยู่อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นจากเคมีในอาหารที่เปลี่ยนไปปกติแล้วถ้าเป็นอาหารธรรมชาติเนาะมันจะอิ่มก่อนที่เราจะอ้วนแต่ถ้าเป็นอาหารอุตสาหกรรมอะกินเข้าไปมันอ้วนก่อนที่เราจะอิ่ม
ๆค่ะ อืม อืม พอแล้ว อืม อืมมันอ้วนก่อนที่จะอิ่มน่าสนใจมากซึ่งเป็นสิ่งที่เรา
อ่า
control ไม่ได้บางทีมันเป็นเคมีมันส่งผลถึงในสมองเลยนะคะและยังไม่รวมถึงพฤติกรรมการกินบุฟเฟ่ต์ที่แม้ว่าเราจะ
อ่า
control ได้แล้วรู้สึกว่าอิ่มแล้วแต่มันต้องคุ้ม
คือบุฟเฟ่ <laughs> เอาลองใหม่ลองนึกภาพชาบูปิ้งย่างใหม่ไม่มีน้ำจิ้มเลยเนื้อไม่หมักเลยมาเป็นเนื้อแห้งๆอ่ะคิดว่าเราจะกินได้เยอะไหม
อืม3ชิ้นพอแล้ว
คงแบบ พอแล้วแหละนิดเดียว รู้สึกว่าไม่ได้ฟินด้วยไม่อร่อยด้วยแต่ที่มันกินได้เยอะคืออะไรครับนะ
น้ำซุปน้ำจิ้ม
โอ้จัดเต็มน้ำซุปนี่มีให้เลือกหลายหลายหลายอย่างด้วยคุณชอบแบบไหนจัดไปถูกไหมครับทำให้กระตุ้นสารแห่งความสุขของเราอ่ะมันเยอะมากๆแต่จริงๆมันมีอย่างอื่นอีกนะไม่ใช่แค่เคมีอาหารที่เปลี่ยนฮอร์โมนที่เปลี่ยนก็ทำให้เราหิวบ่อยมากขึ้นทำให้เรามีน้ำหนักตัวมากขึ้นแล้วก็ทำให้เราเคลื่อนไหวน้อยลง อันนี้ซึ่งเป็นอีกหัวข้อหนึ่งเลยนะที่อยากจะมีเวลาคุยกับน้องเฟิร์นก็คือในเรื่องของการ
อืม ค่ะ
movement ของคนในยุค civilization หรือยุคปัจจุบันเนี่ยเมื่อเทียบกับสมัยร.5 ใครยังถือจอบไปขุดดินอยู่ไหมใครปีนต้นไม้อยู่ไหมครับชาวฮัสซานี่เขาเดินวันละประมาณ20กิโลนะครับ
20 กิโลต่อวันโอ้ถ้าเราเดินเป็นเดือนเลย5เมตรก็เหนื่อยแล้วเหรออ๋อเนี่ย
เพื่อที่จะ หาอาหาร ใครยังแบบใช้ชีวิตอยู่แบบนี้อยู่บ้าง
พี่หมอทีมหลังกล้องบอกว่า5เมตรก็เหนื่อยแล้วถ้าหนูจะไปเซเว่นอะต่อให้เซเว่นใกล้สุดเราก็กดสั่งให้เซเว่นเขามาส่งหน้าคลินิกเลย
<laughs> ใช่ไหม ซึ่งมันเป็นปัจจัยที่เหมือนกับเป็นตัวคูณเลยครับถ้าอาหารไม่ดีเจอกับการใช้ชีวิตหรือว่าไลฟ์สไตล์ที่ไม่ดีมันยิ่งทำให้แบบสุขภาพระบบเผาผลาญของเราอ่ะมันแย่
อืม อืม ใช่ค่ะวิธีที่เขาเรียกว่าอะไรนะพฤติกรรมเหนื่อยเหนื่อยนิ่ง
อ่า
sedentary lifestyle ค่ะ
ใช่
พฤติกรรมที่ movement ร่างกายน้อยจากการที่เทคโนโลยีมันเยอะไม่ว่าจะ grab and go ไปไหนกดเรียกรถไป drop ปุ๊บไปถึงตรงนี้แม้กระทั่งจะจอดรถไกลๆอ่ะยังไม่จอดเลยต้องจอดเอาใกล้ที่สุด
ครับ ครับ
เดินนับก้าวได้เลยใช่พฤติกรรมคนปัจจุบันเนาะโดยเฉพาะอย่างถ้าคนกรุงเทพ
ใช่ครับ
sedentary lifestyle เนี่ยมันจะเป็นเยอะเมื่ออายุเยอะขึ้นเรื่อยๆด้วย
โอ้ไม่ต้องหรอกครับผมว่าคนออฟฟิศเนี่ย
พออายุเยอะ
sedentary กันทั้งนั้น ถูกไหมขนาดเราเอง <laughs> ยังนั่งตรงนี้มาเป็นชั่วโมงใช่ไหม
จริงไหม ค่ะ
นะครับนี่แหละทำไมฟิตเนสมันต้องถูกสร้างขึ้นมาถูกไหมมันถึงต้องมีฟิตเนสเป็นพื้นที่หรือมีสวนสาธารณะเป็นพื้นที่ให้คนได้ขยับใช่ไหมครับ
แต่เอาจริงนี่ก็เป็นคนที่ชอบวิ่งนะแต่ว่าไม่ชอบวิ่งบนลู่วิ่งค่ะพี่หมอทิมในฟิตเนสอะหมายถึงอยากจะออกไปวิ่งแบบอากาศบริสุทธิ์วิ่งแบบสวนลุมพินีอย่างเงี้ยแต่อากาศตอนนี้มันก็
อืม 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 ครับ
PM เยอะมันก็ต้องมาวิ่งอยู่ในฟิตเนส
อืม ปัญหาที่ตามมาของคนที่ sedentary ก็คือปัญหาเรื่องกล้ามเนื้อฝ่อเนาะซึ่ง
พูดแล้วเดี๋ยวขยับตัวนิดนึงค่ะจะได้ดู
<laughs>
มีการขยับบ้างเปลี่ยนด้านนั่ง
โอเค แล้วก็มันยังมีอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของ ความคิด นะครับนะความเครียด
ค่ะ ความเครียดไม่ดีกับร่างกายแน่ไม่ว่าจะกับคนวัยไหนเลยเนาะแต่เดี๋ยวนี้เห็นแม้กระทั่งเด็กประถมก็มีความเครียดแล้ว
อืม อืม อืม
ด้วยการแข่งขันของปัจจุบันโซเชียลอะไรต่างๆมันยิ่งทำให้เรายิ่งต้อง active ต้องแข่งขันและเครียดมากขึ้นกว่าเดิมซึ่งคนไข้หลายท่านที่มาปรึกษาหลายคนถ้าถามไปสมมติหมอถามว่าคุณมีความเครียดหรือเปล่า 99% ทุกคนจะตอบว่าไม่เครียดค่ะใช่แต่พอเราซักประวัติอย่างลงลึกเข้าไปในสัญญาณต่างๆของเขาเช่นพอถามว่าช่วงนี้มีผมร่วงเป็นพิเศษไหมคนไข้บอกว่ามีช่วงนี้รู้สึกนอนไม่หลับไหมบอกว่ามีหรือรู้สึกว่าน้ำหนักตัวค่อยๆขึ้นผิดปกติก็เป็นสัญญาณหนึ่งของความเครียดที่เราไม่รู้ตัว
ที่น้องเฟิร์นพูดมาเนี่ยคือจะเห็นว่าความเครียดที่คนไข้เจอมันจะเป็นความเครียดที่มาแล้วไม่จบ
ค่ะ
คือมันเป็นสิ่งที่เรื้อรังถูกไหมคนสมัยก่อนถามว่ามีความเครียดไหมก็มีนะวันนี้ฉันหาอาหารไม่ได้ไม่สบายก็เป็นความเครียดแต่ว่าจะเห็นว่ามันเป็นความเครียดที่มันมีจุดจบ ใช่ไหมครับมันมีจุดจบ
ประเด็นนี้น่าสนใจเป็นเครียดมีจุดเริ่มต้นมีจุดจบ
ถูกไหมมันมี ใช่ความเครียดมันเป็นสิ่งที่ทำให้เราเนี่ยเกิดการพัฒนาจริงๆความเครียดเนี่ยถ้าไม่มากจนเกินไปมันเป็นสิ่งที่ดีถูกไหมเราน้องเฟิร์นไปวิ่งออกกำลังกายถ้าไม่เหนื่อยเลยหัวใจก็ไม่แข็งแรงขึ้นถูกปะหรือว่าคนที่แบบเล่นกล้ามอย่างเงี้ยต้องการให้กล้ามใหญ่ขึ้นเขาก็ต้องแบบให้มันรู้สึกปวดๆนิดนึงมันถึงจะพัฒนาแต่ว่าคนในปัจจุบันนะครับมันมี layer ของความเครียดเยอะมากๆนะเรื่องของเวลาการเงินความรักนะครับความคาดหวังต่างๆที่มันทำให้อวัยวะข้างในของเราอะที่ต้องทำงานตอบสนองกับความเครียดอะมันทำงานตลอดเวลา ซึ่งมันแย่งพลังงานระบบอื่นๆที่ควรจะทำงานอย่างเช่นการฟื้นฟูตัวเองแทนที่จะได้พักสบายๆแล้วก็ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอไปแต่พอมันมีความเครียดตรงนี้เข้ามาเนี่ยไอ้ระบบตรงนี้มันก็จะทำงานได้แย่ลงสุดท้ายและภาพรวมทั้งหมดของคนในปัจจุบันถ้าเทียบกับคนสมัยก่อนเนี่ยทุกพฤติกรรมเชิงลบที่เราคุยกันมาเมื่อสักครู่นี้
ค่ะ
มุ่งเน้นไปที่ทำให้ระบบเผาผลาญของเราพังลงนะครับในอัตราที่เร็วมากๆจึงไม่แปลกใจเลยว่าที่ตอนนี้เราจะเจอคนที่มีปัญหาเรื่องโรคอ้วนเบาหวานความดันไขมันเพิ่มขึ้นในทุกๆปี
พอเรามีความเครียดแล้วมันเหมือนแย่งซีนเนาะอวัยวะต่างๆไปตอบสนองกับความเครียดไม่เหลือซีนไม่เหลือเวลาที่อวัยวะเหล่านั้นจะได้ฟื้นฟูตัวเองทำให้สุดท้ายแล้วอ่ะคนป่วยกันมากขึ้น
ใช่ ทุกวันนี้น้องเฟิร์นมีความเครียดไหม
ถ้าบอกตรงเลยมีเนาะทุกคนทำงานการอย่างเช่นเราดูแลคนไข้เราก็จะมีความรู้สึกว่าเราต้องรักษาหรือฟื้นฟูทุกเคสให้ดี
ครับ อืม ครับ
ที่สุดวันนี้ดีเท่าไหร่วันรุ่งหน้าก็ต้องดีขึ้น
อืม
มันก็เป็นความกดดันแล้วกันในการทำงาน
นะน้องเฟิร์นคิดว่าความเครียดเนี่ยส่งผลกับน้องเฟิร์นยังไงบ้าง
ถ้าสำหรับตัวเฟิร์นถ้าเวลาเครียดเราจะรู้สึกเลยว่ากล้ามเนื้อมันจะตึงเหมือนตึงคอบ่าไหล่อย่างเงี้ยค่ะพี่หมอทิมแล้วก็อาการหนึ่งที่เป็นชัดเลยอะถ้าเครียดเมื่อไหร่จะรู้สึกเลยคือจะแสบท้อง
อืม อืม ครับ
อันนี้เป็น reflex ที่แบบอัตโนมัติแล้วแบบเร็วมาก
ครับ
สมมติเริ่มเครียดตอนบ่ายโมงนี่บ่ายสองคือแสบท้องเลยอะ
ครับ
ค่ะหรือบางทีก็จะน้ำหนักขึ้นนิดนึง
อืม
ทั้งที่กินเท่าเดิมหรือกินน้อยกว่าเดิมแต่น้ำหนักขึ้นด้วย
ถ้าในคนไข้ที่เราเคยเจอโดยเฉพาะผู้หญิงเนี่ยเวลาเครียดมากๆจะเห็นว่าบางคนมีปัญหาเรื่องรอบเดือนมันเป็นความเครียดทางจิตใจแต่ส่งผลออกมาทางกาย
ค่ะ
แสดงออกมาทางกายในกรณีที่มันแบบ
ค่ะ
เป็นเยอะมากๆคิดว่าปัญหาเรื่องของความเครียดเนี่ยมันส่งผลกับสุขภาพของเรามากน้อยแค่ไหน
คิดว่ามีผลแบบ Amazing Effect เลยมากๆเลยในทางลบเนาะไม่ใช่ในทางบวก
อืม
จริงๆคิดว่าผู้ชมหรือว่าคนทั่วไปก็ทราบดีว่าความเครียดมันไม่ดีกับใครเลยการจัดการความเครียดมันก็ไม่ง่าย
<laughs> อืม
ในแต่ละคนเนาะ
ก็จะมีข่าวเยอะแยะมากมายเนาะอย่างเช่นเครียดจนเส้นเลือดในสมองแตกอะไรถ้าเราย้อนกลับไปดูก็คนนี้เป็นคนเครียดคุณพ่อเป็นคนเครียดค่ะจะสังเกตว่าความเครียดมันจะมาพร้อมกับความสัมพันธ์กับในเรื่องของโรคนะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องหลอดเลือดอะไรเงี้ยหลายคนเลย
ประเด็นนี้น่าสนใจค่ะพี่หมอทิมเรื่องความเครียดมีผลกับหลอดเลือดหลายๆคนทำงานเนาะที่เขาจะชอบพูดกันว่าให้เอาเรื่องไว้ที่ทำงานแล้วกลับบ้านก็คือกลับบ้านแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะหอบกลับไปที่บ้านด้วยแม้กระทั่งอย่างเราเป็นแพทย์เนี่ยหมอนี่ถือว่า
อืม
relate กับความเครียดระดับหนึ่งค่ะอย่างที่เราคุยกันนะคะว่ายิ่งเครียดก็ยิ่งทำให้เราไม่มีเวลาในการเหมือนซ่อมแซมตัวเองมันเหมือนร่างกายเราเหมือนทำงานหนักอยู่ตลอดอันนี้ต้องขอบคุณพี่หมอทิมมากๆที่มาแชร์เรื่องที่น่าสนใจมากถึงบ่อเกิดที่มันลึกของลึกของลึกจริงๆว่าทำไมคนถึงเป็นโรคเบาหวานความดันไขมันและโรคเรื้อรังกันเยอะมากที่สุดในปี
เครียด
2024 และมีแนวโน้มที่จะสูงขึ้นทุกปีนะคะเดี๋ยวเราจะได้มาคุยกันในตอนต่อๆไปค่ะ
สิ่งที่หลายๆคนกลัวมากที่สุดก็คือการฟอกไตคนต้องล้างไตมากที่สุดแหละเป็นสาเหตุอันดับหนึ่งเป็นสิ่งที่น่ากลัวเขาใช้คำว่าภัยเงียบเพราะมันไม่มีอาการเมื่อไหร่ที่กระดูกติดเชื้อปุ๊บเนี่ยต้อง ตัดขาบางคนกินยาเป็น10เม็ดผมเคยรักษาคนไข้นะวันหนึ่งต้องกินยา14เม็ดต่อวัน คนที่เป็นเบาหวานแล้วไม่ได้รับการดูแลอย่างถูกต้องสุดท้ายเขาจะไม่มีปัสสาวะให้ฉี่เลยสุดท้ายไตเขาก็จะวาย
อาจจะโชคดีได้เป็นผู้ป่วยได้ปลูกถ่ายไตแต่เคสอย่างนั้นมัน1ในแสน1ในล้าน
ปัญหาในเรื่องของการตีบหรือแตกมันไปมีปัญหาตรงจุดรับภาพโอกาสที่จะตาบอดมันมาทันทีเลย
พูดง่ายๆเหมือนตาเรามีแค่คู่เดียวเปลี่ยนไม่ได้เลย